สวัสดีปีใหม่ค่ะ FC ขึ้นต้นปีใหม่ย่าหน่อยก็ยุ่งกับงานเยอะแยะ ก็เลยไม่ได้มาสวัสดีตอนวันนี้นะคะ วันนี้วนมาจัดร้านนะคะ แล้วก็ มาขอสวัสดีปีใหม่ FC ที่ให้การสนับสนุนย่าหน่อยมาตลอด แล้วก็ เมเดย์ปู่สำทำเกษตรที่ให้กำลังใจมาตลอดเนาะ ย่าหน่อยก็มาขอขอบคุณ FC วันนี้มาจัดของนะคะ FC วนไปวนมาก็มาจัดของอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าของยังค้างสต็อกอยู่ วันนี้จัดได้นิดหน่อย เพราะว่ามันหลายงานนะคะ จะพาชมดูสินค้านะคะ FC ย่าหน่อยมาจัดของ เห็นไหมคะ FC พามาชมวันนี้วนมาจัดของที่ร้านของเก่านะคะ ตกค้างสต็อก นี่ วันนี้พามาดู จัดของเก่าค้างสต็อก เห็นไหมคะ FC พามาชม แต่ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะคะ พามาชมอีกความยุ่งเหยิงของย่าหน่อย <laughs> วันนี้เพิ่งมาเปิดได้ครึ่งวัน มาเปิดได้ครึ่งวัน เพราะว่า ลูกค้าเรียกร้องมาซื้อของ ก็เลยมาเปิดขายให้ ก็เลยได้มาเปิดเลย ที่จริงแล้วก็ยังไม่เตรียมพร้อมพอ แต่ว่าลูกค้า ก็เรียกร้อง ให้มัน ขายให้หน่อย ก็เลยได้มาเปิดเลยตามเลยนะคะ FC ก็จะพาดูประมาณนี้นะคะนี่ ของตกค้างจากร้านเก่า เห็นไหมคะ FC บรรยากาศหน้าร้านนะคะ ร้านย่าหน่อย ก็จะได้หาเวลามานั่งเฝ้าอีกบางโอกาส วนมานะคะ ห้องหนึ่ง ประมาณ5 เมตรนี่แหละ FC ของก็ยังจัดไม่เรียบร้อยดี แต่ว่าลูกค้าเรียกร้องเยอะ ก็เลยมาขายให้ เห็นไหมคะ FC นี่แหละสินค้าที่ตกค้างอยู่ แล้วก็เจดีก็ยังขายตามปกติ แต่ยังหมองอยู่นะคะยังไม่สะอาดพอสินค้าก็ยังหมองอยู่ ก็จะประมาณนี้ค่ะ FC นี่ วนมา นี่ บรรยากาศหน้าร้าน เพราะว่าลูกค้าเรียกร้องก็เลยมาขายของให้ลูกค้า ก็เลยจัดได้นิดหน่อย จัดได้นิดหน่อยไม่ได้เยอะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ FC นี่ก็ บรรยากาศหน้าร้านนะคะ บรรยากาศหน้าร้านก็มี ร้านอาหารเขา ทำก็แก๊กป๊อกแป๊กอยู่ลูกค้าก็มากินบ่อยอยู่ เห็นไหมคะ บรรยากาศหน้าร้าน ย่าหน่อยปีใหม่นี้ย่าหน่อยก็ขอขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจมาตลอด ไม่ว่าจะลงบ้างไม่ลงบ้างก็ให้กำลังใจย่าหน่อยมาตลอดย่าหน่อยก็รู้สึก ปลาบปลื้มดีใจมาก ที่ให้กำลังใจกัน ย่าหน่อยก็คิดถึง FC ก็ยังไม่ได้ไปถ่ายที่อื่นให้ดูก็ให้ดู ที่ สถานที่เก่านี่แหละเนาะ FC ให้กำลังใจกันไปก่อน เนาะ FC ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ สินค้าก็มีอย่างละเล็กละน้อยไม่มากหรอกแต่ว่ามันเยอะมาก มันตกค้างอยู่ย่าหน่อย ก็เหลืออย่างละโหล2 โหล3 โหล ก็ขายไปเรื่อยๆ ลูกค้าเขาก็มาซื้อบ่อยอยู่ ขนาดอยู่หลังบ้านเขาก็ยังมาขอซื้อหน่อยเอามาขายให้หน่อย เปิดร้านขายให้หน่อย FC ก็ยัง ลูกค้าก็ยังเรียกร้องอยู่ ว่างๆก็มาเปิดนะคะเปิดให้ FC เปิดให้ลูกค้า <laughs> ขออภัยค่ะเปิดให้ลูกค้า เห็นไหมคะ FC สินค้า ย่าหน่อยก็เหลืออย่างละโหล2 โหล เหลือไม่มาก ก็จะขายไปเรื่อยๆให้หมด อยู่หลังบ้านก็มีเยอะแยะอยู่นะคะ FC ยังตกค้างอยู่ แต่ว่ามัน เป็นกล่องเป็นอะไรมันก็ มอง มันเก่า กล่องแต่ว่าของสินค้าใหม่อยู่แต่ว่าเก่ากล่อง ก็เลือกมาขายอย่างเล็กน้อยนะคะ FC นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ย่าหน่อยคิดถึง FC อยากคุยกับ FC ก็เลยมาถ่ายให้ดู พอสังเกตนะคะ ข้างในก็จะมืดๆหน่อย เพราะว่าไม่ได้เปิดไฟ ช่วงนี้อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ FC อำนาจเจริญยังหนาวอยู่ หนาวเย็นอยู่ ค่ะ ของไม่มากแต่ก็ คงไม่นานก็จะหมด คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ FC ขอบคุณนะ ปีใหม่ขอให้ FC อนุญาตนะคะ เขาผัดไอ้ผัดเผ็ดผัดอะไรมันเข้าปาก ขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจมาตลอด แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนนะคะ FC ไอแล้วค่ะไอแล้ว เพราะว่าข้าวผัดเผ็ดผัดอะไรอยู่ข้างๆก็เลยไอนะคะ FC ขออนุญาตขอบ นี่บรรยากาศหน้าถนนก็จะมีรถพลุกพล่านอยู่ คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ FC ขอให้ FC สุขภาพแข็งแรงรวยๆกันทุกคนนะคะ ย่าหน่อยทำเกษตรก็ไม่มีอะไรมีแต่ ความรู้สึกดีๆกับ FC คิดถึงทุกท่านนะคะที่เคยให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาช่องย่าหน่อย แล้วก็เมเด ปู่สำไม่ค่อยได้ลงช่วงนี้เพราะว่าแกก็ ทำงานทำนายุ่งอยู่ ก็เลยไม่ได้ลงคิดถึง FC อยู่นะคะ ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ